สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญ ลู่เพลิน OFFiCIAL นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
ผมดึงไอ้นี่ไปยก
พี่เอาไม่เป็นไรค่ะพ่อเดี๋ยวพี่ที่จะไปข้างหลังแล้ว พ่อจะไปช่วยพี่จี้
ดึงไปไหน
เลือกได้เลยหนึ่งวัน
ให้อันนี้เก็บ ก็สมัคร
ให้ให้มันอยู่กับเน็ต
เอาหมัดก็พอลูก
เออ
พรุ่งนี้
เอส
พรุ่งนี้เรา
พนักงานดีเด่น พนักงานดีเด่น
ป้า ป้าอาพบแม่ก็สุดยอดใช่ไหมเยี่ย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 ม
โอ้นอนเกินไปแล้ว
อะไร
พ่อพ่อจะออกสาวผู้ใด
อันนี้ปีสามนี่ลูกกันปีสี่เนี่ยพออยู่ครับเลิศเลยลูก เป็นอะไรที่ยุถึงใจ
แม่บีอยู่ไหน มาให้กำลังใจนะครับน้อง
หน้าแดง พ่อเอกอันไปเอาของที่จ้า
ปวดโต๊ะเลยพ่อ
กดไลค์กดแชร์เข้าไปไว้
เราในหนังมันตรงไหนที่มันบอกว่า
ท่านไหนที่อยู่ใกล้ อ่าท่านไหนที่อยู่ใกล้ก็ รีบเข้ามาซื้อบัตรแล้วก็จับจองที่นั่งกันได้กันได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ อ่า เจ้าหน้าที่นะคะได้ ขายบัตรแล้วนะคะ เริ่มขายบัตรแล้วนะคะ แสงสีเสียง
ไปห้าโมงยิงเนาะเพิ่นไปห้าโมงยิงนะเพิ่นอยู่สนามบิน หายไปแล้ว บ่แม่นหายไปใส่ไปเปลี่ยนเสื้อของยิงแท้
แม่ตะนาวใส่กระเป๋าไว้รอแล้ว
มีความพยายามจะใส่คือหมูไหม
เอา เอา
เอา
มานี่ไหม ครับ อันนี้เสียอีมามาฝาก เนี่ย
สัญญาณมันกระตุก
มีกินไหมลูก
กูถ้าเน็ตบอนี่ขึ้นขึ้นบ่ได้เลยเด่น
นี่อร่อย น่าอร่อย
ถ้าเน็ตไม่แรงขึ้นขึ้นไลฟ์ไม่ได้เด็ดขาดเลย
ทำไม
มันกระตุก
ได้วันก็มีคนรักที่เลยลูก
ไม่หมายถึงว่ามันไม่มีอะไรแต่มันคนเยอะไง พอคนเยอะแล้วมันกระตุก
วันก็มีคนรักที่เลยเหรอ
ว่าเห็นบอก ว่าเห็นบอกไม่มีความเห็นหนึ่งว่า
ยิ่งยิ่งเอฟ ซี ที่ว่าใส่เน็ตรายวันมาเบิ่งแฮงแต่
ไอ้บอมันมีความเห็นว่าว่าหลาว่า
ไม่สามารถดูได้
ที่น้องเสียงไรก็เพราะน้องอ้วน แล้วลดหุ่นน่ะเราก็เลยโอ้ไม่ได้เลย เจ็บแขน
พี่หมองโก๊กวันไหม
พี่หมอนไม่กลัวแต่พี่หมอนกินมาแล้ว
ของจ่าเอ็มอร่อยมากเต็ม
เพราะน้องอ้วนน้องเลยเสียงไหล
ให้ชิม กินเป็นหมูเนี้ยก็ให้กับบ่ย่านขืนเนาะเอาไม่ให้กินเนาะ
แมนครับอยู่ปากทางเข้าวัดท่าพนมครับนนทบุรีครับพี่น้อง
ปูเป้กินหน่อยไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
จ้ะ
เอาจังหน่อย
ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ก็อ้วนเหรอ
<chuckles>
แต่พี่อาร์มยังเสียงว่าไหลเลย
จีบสาว
น้องอ้วนจนเสียงไหลมันบ่เกี่ยวกันดอก
นั่งเบิ่งเอาคักนะ
พอนอนนี่เริ่ม
ป๊าดพนนท์ไหม
นี่ เมื่อนั่ง
ไปเรียนแบบนี้อีก
นั่งกินขนมเบื้องลูกสาว
อืม
กินขนาดแซ่บไปอีกแบบ
คำพี่น้องที่ใส่เน็ตรายวันนะครับ
เพราะว่า
ผมแนะนำให้ปรับ
ไอ
เจ็ดสองศูนย์นะครับหรือ
อยู่เราว่าอยู่
สี่สองศูนย์ มันสิชัดครับพี่น้องเพราะว่า
อย่าตั้งประเด็นเหรอ
ใต้ก็ชัดเจน
เดี๋ยวเดท
เดี๋ยวนี้ไว้ใจพ่อได้พ่อไปจีบผู้สาวแต่พ่อจะไป
ครับนี่ก็จะเป็นบางครั้งแม่นครับมื้อนี้คือ
เรียนใหม่เรียนผู้เบา
อีหลาสิบ่
แลนเวานะมันพาปินท้องบ่จ้ะ
เนียน
เอ้าเดี๋ยวอีหลาสิบ่พาเจบีไปหาผู้ใหม่ซะบ่ล่ะ
ไม่พี่ไม่ต้องเสียใจ
เอ้าบุญดี
เออ
ลูกชายพาปินทองนะพาปินโตนไหม
อันนี้น้องนี่น้องพันปินทอง
อืม
น้องพาปินทอง
ไม่ไหวมั้งไปเลย ไหม
เอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมาเอาอยู่นี่
ใครมาส่ง
สับสนแล้ว
ป๊าป๊า
ฟ้าอาทิตย์
อืมป้าป้าโทรหาสามสายมารับมือเจ้าเนี่ย อืม
ป๊าป๊าไปตรงอื่นจะบอก
เบย
ไปถามว่าพี่น้องเขาเนี่ยอยู่บางพีเนี่ยรถบัสเสียมือเช้านี่ พ่อรับสายเลยนะเป็นการเป็นงาน ป้าป้า
เราเบิ่งไลฟ์สดอยู่เอาที่ล่ะ
อืม
จัดการเราเลย
ป้าป้าไม่
อ่านี่
รับสายเลย
นี่ <laughs> ฝากไปเลย
ป้าป้าฮะ
บ่แม่นนะ
ออกมาแล้ว
บ่แม่นขับรถกับบ่แม่นจำอยู่ฟิตๆอยู่บ่พ่อแย่
อันแนวอัน
<laughs>
จิ๊บฝีจิ๊บฝีมันน่ะหัวมือเช้าเนี่ยไปซื้ออะไรเบิด เห็นรถสิบล้อเวลามันเบรกแล้วมันดัง ซี่นี่เลยนั่นแหละ มันเสีย เพราะนั่นก็มาบ่ได้
ประโยชน์มันคืออะไร
เวลาปั๊มลมมัน
มันตันบ่
เวลามันเต็มเขาเอาลมเนี่ยไปไปดันเบรกไปดันคลัตช์ไปดันทุกอย่าง
อ่า ช่วยให้โฟลว์
แมนแต่ว่าอันอัน
เอ็กซอร์วาล์วมันเสีย
แมน เวลามันปั๊มมาแล้วเวลามันเต็มมันจะตัดซี่ อันนี้คือพอมันตัดซี่แล้วมันไม่คืนไปเนี่ยมันซี่
ข้างล้มเบิด
อยู่ตลอดค้าง
ล้มเบิดอันตรายเด้อ
ลมลมเบิดไปเนี่ย
นี่ยังพ่อ
ครับลั่นระบบแล้วครับ
รถห้าง
เครื่องเสียงนะครับตอนนี้เช็คแล้วครับ
ไปบัตร
ไม่เป็นไรทุกอย่างโอเคแล้วทุกอย่างโอเคแล้วตอนนี้
ทุกอย่างโอเคแล้ว
เดี๋ยวเราจะอยู่ยาวๆเลยครับพี่น้อง อยู่ยาวๆจน
แม่นแม่จ้ะ
เช็คซาวด์แล้วครับ
มันไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย เดี๋ยวมันแลนซูมือมือละร้อยโลเดี๋ยวมันก็ดี
ถังมัน เปื้อนตมเลยไม่รู้เป็นเนี่ย
นั่นแหละ เพราะว่าที่ที่มันเป็นบ่สนิทเพราะว่า
ผมก็คือด้วยความรวดรวดเร็วผมก็ซื้อไม้เปลี่ยนแล้วก็เอาอันเก่าไปไว้ครับ
แจ้งต่างๆครับผมมีแน่นอนครับ
ล่างล่างใหม่
มีครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง
จุดเปลี่ยนพันกว่าบาทนะครับ
เพราะว่าขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นมันอาจจะไป
มันเป็นหยังดอกเพราะนนรวยอยู่
สา
สา
บ่
ธุ
ธุ
ยังเราพอนอนรวยอยู่สาธุ
เออไม่บอกถือใจใช่ป่ะบัดนี้
เอ้า เอาจังสี่ก็ได้ สมมติว่าดวงพ่อนนบ่รวยก็ให้แม่บีรวยก็ได้เนาะพ่อเนาะ
กูอยากรวยนำเด้
อืม
เออ สาธุ อ่าเออมัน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 
แบบว่าพ่อพ่อนนจะได้งานดีเฮ็ดงานได้ปัง แต่ว่าบ่รวยเด้
อืม
ให้ผู้คุณรวย
เนี่ยคู่มือนี่คือกัน
นั่นล่ะเอาแบบนั้นล่ะเนาะพ่อเนาะ
รถที่แล้วโคตรรวดตอนเนี้ย
ตอนตอนนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่
<laughs> ในตู้ ในตู้มีติ
เอาให้ได้ได้งาน
อ่า
อ่า
ดังได้งาน
อ่า
แต่ว่าไม่มีตังค์นะ
ครับ
เออตั้งอยู่นี่
ให้ตังค์อยู่กับคนนั้น
เออ
นี่แหละเขาเรียกว่าผู้นำครอบครัวที่ดีแล้ว
สุดยอด
เอาพี่ฟองมาให้เลยปะ เอาตังค์ไปซื้อเลยพี่ฟอง
มึงอลิดไหม
เอาหมดแล้วเติมพลังเสร็จแล้วไปได้
นี่ครับพี่น้อง
โอ้หน้าเหมือน
ให้พี่น้องเบิ่งเวทีครับให้พี่น้องเบิ่งเวทีครับครับ
อ๋อดูเวที
ตอนนี้เดี๋ยวผมจะสิแพนไปจักหน่อยครับ อ่า
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน เออหมดแล้วค่ะหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะหมดแล้ว ไม่มีใครแย่งเลยค่ะหมด
หมดแล้วค่ะอายิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานตาหวานด้วยตาหวานด้วย ตาหวานทำยังไง
เอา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 ปล่อยหนูปล่อยหนูเอาเอาเอาหนูสิไปไสเอา
อ้า
บ่เสียว่าเบิดแล้ว
โอ้ย
หมดแล้วลูกหมดแล้ว
ก้าวเหงาพร้อมเด้อเพิ่น
ถ้าเบิ่งอุ๋งอิ๋งเป็นหยังวิจิบ่ตีลังกาเอา
เพิ่น เล่นด้วยครับ
อ่าหมดแล้วลูก
โอ้แต่น้อยๆพุ่นน่ะเอาผู้จักเอาก็เป็นแล้วเนาะบัดนี้เอา
เอ้ยเป็นแดนเซอร์ได้นี่ยกขา เล็บยาวเลย
ว่า แดนเซอร์
ค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะคะ
ของแท้เพิ่นเป็นคือสิฟังเพลงของแท้มาของก่อน